ดวงของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนมิถุนายน 2568 นะครับ มาดูกันว่า ดวงของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะครับชาวมังกรนะถ้าใครทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างอยู่นะครับ หรือขายวัสดุก่อสร้างอยู่ในช่วง เวลานี้นะ ในช่วงเดือนนี้คือดีมากๆนะธุรกิจของคุณนี้คือ มีคนมาอุดหนุนเยอะนะครับ กิจการก้าวหน้าเลยแหละนะครับ ส่วนถ้าใครไม่ได้ทำอาชีพเหล่านี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ในเรื่องปัญหาของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับ 1. มีเหตุที่ต้องซ่อมแซมบ้านหรือว่ารีโนเวทบ้านนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะชาวลัคนาราศีมังกร บ้านพังเสียหายนะครับรถลายานพาหนะ นะครับ ที่ถึงเวลาที่เข้าไปเช็คสภาพเนี่ย ก็อย่ารอนะครับ ก็เอาไปเช็คเลยนะตัวนี้ว่ามันมีเหตุเสียหายในเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ ในด้านความรักความสัมพันธ์นี่คือถ้า มันคาราคาซังกันมานานนะมันจะจบกันเดือนนี้ นะครับเนี่ย ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมานานเนี่ยมันจะเคลียร์กันในวันนี้แหละ ในเดือนนี้แหละนะครับ มันจะถูกเปิดเผยขึ้นทุกอย่างมันจะจบมันจะ สิ้นสุดลงนะครับ ความรักที่ฝืนทนกันมาเนี่ยมันก็จะเลิกลาหย่าร้างกันในช่วง เดือนนี้เลยนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ในด้านภาวะความเครียดก็ต้องระวังด้วยช่วงเวลานี้นอนพักผ่อนน้อยนะครับ แต่ก็จะฝันแม่นด้วยนะฝันเห็นสิ่งลี้ลับบ่อยแบบนี้นะครับ ชาวลัคนามังกร การเงินนะครับค่อนข้างจะตึงๆมือหน่อยนิดหนึ่งนะแต่ว่าก็ยังหมุนผ่านไปได้นะในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเนี่ย ถ้าเกิดจะไปกู้ ไปยืมเนี่ยมันจะอนุมัติมันจะได้กู้ได้กู้ผ่านนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องไปกังวลนะปัญหาที่คุณเจอตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ยชาวมังกรเนี่ย เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้นะครับแต่ต้องให้เวลาเท่านั้นนะ จะเป็นเรื่องรัดเร่งรีบอะไรไม่ได้นะครับต้องให้เวลาเท่านั้นเลย ส่วนใครที่มีอาชีพนะครับ การทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่ทำบัญชีอยู่ในเดือนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับทำเรื่องของการเงิน ใครจะไปสมัครงานเรื่องการเงินก็จะได้งานในช่วงเดือนนี้นะครับ ส่วนใครที่มี ห้องเช่าตึกแถวอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะดีนะครับมีคนมาเช่ามาอยู่มาอาศัยนะครับส่วนใครที่ทำพวกล่องแพอยู่อันนี้ก็จะดีนะครับท่องเที่ยวถึงแม้ว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะอันนี้แต่ว่ามันก็ยังมีคนไปเที่ยวอยู่ ด้านพวกขายพวกเครื่องดื่มอย่างเงี้ยนะครับกาแฟ เหล้าอย่างเงี้ยที่ติดน้ำ ร้านค้าติดน้ำเนี่ยก็จะดีมากๆนะเรื่องการเงินนี้ก็ได้มาแบบอย่างที่บอกนะมันตั้งแต่ช่วงกลางเดือนแต่พอมาปลายเดือนนี่คือจะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนขึ้นแหละ นะครับหลักแสนขึ้นนะชาวลัคนาราศีมังกร ก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับมีปัญหาก็ต้องค่อยๆแก้นะครับอย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก นะครับปัญหาต่างๆมันจะผ่านพ้นไปได้แต่ต้องให้เวลามันเท่านั้น ชาวลัคนาราศีมังกรเอาใจช่วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ